เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อิทัปปัจจยตาเนี่ยมีแค่4บรรทัดเองว่าสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ดับ หมดแล้วแค่นี้โยมท่องแค่นี้ กำลังได้โสดาบันแล้ว นะเป็นองค์ความรู้ที่ไม่มีในคนทั่วไปแล้วเรียกอสาธารณญาณ นะ เนี่ย อิทัปปัจจยตาแค่นี้ สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรโยมแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ผัสสะมีเวทนาจะมีไหมตรวจแล้วมันก็มีใช่ไหม เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้คือผัสสะเวทนาจะเกิดขึ้น ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มีใช่ไหมใช่ถ้าผัสสะดับไปเวทนาจะดับไหมดับ ถ้าเวทนามีตัณหามีไหมมีถ้าเวทนาดับตัณหาดับไหมดับ โยมเดินห้างเนี่ยเห็นพอใจโยมลองวางความพอใจสิตังไม่มีอย่าซื้อเลย ความอยากหมดเลย